ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนนะก็นะครับผมนะครับก็จะมาสอนนะผมปั๊มตังนะครับผมใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการปั๊มตังผมเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรยังไงนะครับผมโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะผมก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงโอเคไปทุกคนอย่างแรกนะผมที่ผมแนะนำให้มีนะครับนั่นก็คือผลกุละกุละนะครับผมทุกคนหรือผลสั่นสะเทือนเนาะคือเจ้าผลเนี่ยทุกคนมันจะมี skill ของมันครับคือ skill F เว้ยคือแม่งแบบเป็นวงกว้าง motherfucker เลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูครับปึ๊บตัว F ใช่ไหมนี่ครับโอ้โหแบบคุมทั้งเกาะคือแบบทำ damage ทั้งเกาะแบบนี้เลยนะครับแล้วแบบเป็นอะไรที่โคตรแรงอ่ะทุกคนคือนี่ผมอัพมาเนี่ยครับเห็นไหมดีเวอร์ผมอัพมา2,140 24นะครับยังแรงขนาดนี้ทุกคนครับถ้าผมอัพตามมันจะแรงขนาดไหนอ่ะนะครับโอเคต่อเลยทุกคนเรื่องมาต่อเนาะก็เราก็ใช้ skill F อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่2ที่ต้องมีนะก็คือโปรแกรม Auto Keyboard นะครับผมทุกคนก็ไปหาโหลดได้นะครับผมตามแบบ YouTube นะครับหรือ Google ก็ไปหาโหลดกันได้ทุกคนโหลดแล้วไม่ใช่โหลดมาอย่างเดียวนะไปดูวิธีใช้ด้วยนะครับปรับให้มันเป็นตัว F นะครับผมไปดูวิธีใช้มาด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ดูวิธีใช้แล้วมันใช้ไม่เป็นแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วพี่แม่งใช้ไม่ได้เลย Auto Keyboard ครับดูวิธีใช้มาด้วยทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปเกาะนู้นเลยดีกว่าทุกคนนะมันคือเกาะใหม่นะครับผมนะเกาะทรายนั่นเองทุกคนเป็นเกาะที่ผมว่าได้เงินเยอะมากๆนะครับผมนะคือเงินต่อรอบเนี่ยนะก็น่าจะได้ประมาณ 420,000นะครับในการกดสึนามิ1ครั้งเนาะก็30วิ1นาทีก็จะได้ตกประมาณ 840,000นะครับก็ตกนาทีเกือบล้านเลยเนาะก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ2นาทีก็ประมาณ1.6 ล้านโอ้โหได้อยู่เนาะทุกคนแล้วก็ AFK อยู่ทั้งวันนะบอกเลยทั้งวันนี้ได้เงินแบบกระหึ่มกระหึ่มมาบอกเลยนะครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคแล้วก็มาอยู่ก่อนเนาะโอเคทุกคนครับพอมาถึงก่อนนี้ใช่ไหมให้ทุกคนนะขึ้นมาอยู่หลังปราสาทนะทุกคนเนี่ยหลังปราสาทตรงนี้เนาะนี่ครับ หลังปราสาทตรงนี้ นะครับโอเคนี่ครับแล้วเรานะครับก็กดเลยเนี่ยกด F นะครับปุ๊บนี่มันจะเลือกสึนามิอย่างงี้เห็นไหมทุกคนดูเงินนะครับดูดิหูเงินผมนะครับผมขึ้นมาเป็น 840,000 840,000เมื่อกี้จากเท่าไหร่โอ้โหโคตรแรงทุกคนครับแล้วแม่งได้เงินเยอะด้วยนะครับผมเกาะใหม่เป็นเกาะที่ได้เงินเยอะมากๆนะครับทุกคนอันนี้คือกล้าพูดเลยว่ามากๆนะครับโอเคตอนนี้มี 840,000นะครับเดี๋ยวเรารอ delay นะครับผมอีกประมาณ10วิแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับคือแม่งโคตรสุดอะสุดจริงสุดจริงผมบอกเลยว่าไอดอลเลยไอดอลนะครับผมโอเคทุกคนเตรียมตัวนะ 840,000นะครับ 849,000โอเคปึ๊บกด F อีกทีนึง เราดูนะว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่โอเค 900,000 แล้วล้านครับโอเค อุ้ยทุกคนครับดูดิ ขึ้นมา1,079,000โอ้โหจาก800,000กว่าอุ้ยเยอะๆเห็นไหมบอกแล้วครับรอบละประมาณ420,000ประมาณนี้เนาะรวมๆประมาณนี้นะผมนะทุกคนครับค่อนข้างดีเลยค่อนข้างดีเลยนะสำหรับผลสั่นสะเทือนนะใครเจออย่าไปหาทิ้งเด้อเองก็ต้องเอามานะผมแล้วก็เอามาก่อนนี่เลยครับผมว่าเวลแรกๆถามว่าก่อนนี้จะไหวไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผม stat ประมาณ2,140ก็น่าจะประมาณรอบเดียวก็น่าจะหายหมดเกาะนะครับนี่มายืนบนนี้เนาะนี่เราปล่อยไว้งี้เลยทุกคนเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหม เงินผมมี1.5 ล้านแล้วแป๊บเดียวภายในเวลาไม่กี่นาทีที่ผมอัดคลิปมาจากประมาณกี่แสนเอง แป๊บเดียวทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยอันนี้ตก3นาทีก็ประมาณล้านเท่าไหร่วะล้านหกประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่1.5 ล้าน 1.5 ล้านหกประมาณ 2-3 นาทีอุ้ยคูณไปก็อุ้ยได้เยอะอยู่ทุกคนครับฟาร์มแป๊บเดียวตันเชื่อผมครับไม่กี่ชั่วโมงเนาะโอเคทุกคนคลิปมันก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้ครับโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากครับผมโอเคเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม